ที่ได้ให้เกียรติเดินทางลงมาพื้นที่จังหวัดตรัง เพื่อมอบนโยบาย เรื่องของการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับการปลดปลดล็อกพืชกระท่อม ซึ่งเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม วันนี้เป็นที่น่ายินดีครับท่านได้กรุณา มาลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อแจ้งผลความคืบหน้า ตามวิถีชาวบ้านมากที่สุด จำนวนถึง แปดพันสี่ร้อยยี่สิบหก คน หรือคิดเป็นร้อยละ สามสิบห้า พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จนประสบผลสำเร็จ ทำให้พี่น้องประชาชนที่ใช้พืชกระท่อม ในรูปแบบวิถี
ลำดับที่สอง ลำดับที่เจ็ดนางสาวปราณีเพชรรัตน์ผู้ใหญ่บ้าน ลำดับที่แปดนายธินกรขาวเนียมผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านหนาตอครับ
เสพติดประเภทห้า ในกฎหมาย พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ปีสองปีสองสอง มีการแก้ไขครั้งสุดท้ายคือครั้งที่แปดคือครั้งของเราเนี่ย ก็ แท้จริงมันก็ มีความรู้สึกแต่ว่ามันก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ คนล้นคุกเนี่ย เราไปศึกษาดูแล้วมันล้นเพราะอะไรก็ปรากฏว่ามันล้นเพราะยาเสพติด มีนักโทษยาเสพติดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หมายว่าพืชตัวไหนที่ ดูแล้ว มันไม่ใช่ยาเสพติดมันก็ควรจะออกเพราะเรามีเหตุผลในการที่จะพูดคุยกับ คุยไปหาข้อมูล เพื่อนๆผมคนหนึ่งอยู่นราธิวาส นะครับ ก็ให้ข้อมูลผมพี่พันธ์ก็บอกว่าน้ำตาไหล นะครับ วันนี้ท่านจริงๆท่านจะมากับผมด้วยแต่ว่า เราพิจารณางบประมาณ กันจนถึงวันเสาร์ตอนตีสองมาท่าน เวลาเรา หรือผู้คนที่ค้ายาเนี่ยเขามาจากประเทศลาวสมมตินะ ติดยาบ้ามาสองเม็ด ข้างหน้าเนี่ยจับแล้วแล้วก็สอบสวนทวนความย้อนไปสิบปีว่าเขาควรจะมีรายได้จากยาเสพติดเนี่ย เท่าไหร่ นะครับเท่าไหร่ในสิบปีที่เห็น ว่า ถ้าหากว่าเขาใช้เงินจากการค้ายาหมดไปแล้วเราจะไปยึดอะไรอีกเขายึดทรัพย์สินทดแทน นะครับ
ครับแล้วก็อีกภาพหนึ่งนะครับท่านจะได้กรุณาท่านจะหันหน้าไปทางเวทีนะครับท่านประธานและท่านผู้มีความจำของพี่น้องชาวใต้ชาวจังหวัดตรังชาวพัทลุงนะครับแล้วก็ทั้งประเทศไทยที่เราจะได้มีการปลดล็อกพืชกระท่อมนะครับออกจากยาเสพติดตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
เป็นดีนะ
วัด หัวถนนแห่งนี้นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้พืชสมุนไพร นะครับในการ ควบคู่
เราก็คงดู ไปตามสถานการณ์ปกติว่า ของที่เคย อยู่ใต้ดิน หรือผิดกฎหมายอยู่นั้นมีมากน้อยขนาดไหนอย่างไร ถ้าหากว่าเราดูแล้วหรือสำรวจแล้วมี มากพอที่จะ ประสานงานติดต่อกับพวก พ่อค้าส่งออกต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะต้องคุยกันว่า ที่ไหนอย่างไรและราคาที่จะส่งออกนั้นเนี่ย มันจะทำให้พี่น้องเกษตรกร อยู่ได้ อย่างไรในการที่จะส่งเสริมให้ปลูกมากน้อย มากไหนขนาดไหนอย่างไรนะครับก็คงเป็นเรื่องของข้อมูลเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมันปกปิดกันอยู่นะครับว่ามีกี่ต้นบางคนมี สิบต้นก็บอกมีสองต้น อะไรอย่างเงี้ยเมื่อถูกต้องตามกฎหมายแล้วเขาก็จะเปิดเผยทั้งหมดแล้วข้อมูลถ้ามีเราก็เอาข้อมูลเหล่านั้นมาวางแผน ในเรื่องของการตลาด หรือในการที่บางทีอาจจะไม่ไม่พอกับการขายในประเทศด้วยซ้ำไปเพราะในประเทศในขณะนี้ราคาคงต้องต้องสูงเพราะมันขายสดได้ตั้งห้าร้อยบาทนะครับในภาคกลางหรือ รอบๆกรุงเทพนะครับก็คิดว่า วันนี้เจ้าของต้นกระท่อมจะมีความสุขอยู่นะครับ ก็คงยังไม่มากเกินแบบราคาตกต่ำอะไรอย่างเงี้ยครับนะครับ
ครับท่านครับในส่วนของผู้ต้องหาที่เคยถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับพืชกระท่อมนะครับหลังจากนี้เราจะดำเนินการได้อย่างไรบ้างครับ
เราต้องปล่อยหมดนะครับ มีผู้ต้องหาที่อยู่ในชั้นตำรวจเนี่ยประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าคดีนะครับหนึ่งคดีก็อาจจะมีหนึ่งคนขึ้นไปและในส่วนของ ชั้นอัยการถึงศาลเนี่ยมี เก้าพัน กว่ารายและส่วนที่อยู่ในคุกก็ หนึ่งพัน กับ สามสิบแปด รายนะครับในวันพรุ่งนี้ก็ต้องทำเรื่องปล่อยตัวนะถ้าไม่ปล่อยก็ คงต้อง พรบ ค่าทดแทน ค่าเสียหายจำเลยในคดีอาญาเล่นงานเอาครับเพราะว่า มันกลายเป็นแพะแล้วนะครับ เพราะแพะ ถูกจับกุมคุมขังอยู่ในเรือนจำก็ต้องจ่ายเงินชดเชยทดแทนให้เขา
ครับรวมทั้งผู้ที่ถูกลงรอลงอาญาหรือว่าควบคุมความประพฤติไหมครับ
ก็ ทั้งหมดอะรวมทั้งหมดถือว่า คนที่มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องกระท่อม เป็นบุคคลที่ไม่เคยกระทำความผิด นะครับ ลบประวัติไปทั้งหมดเลยเพราะกระท่อมไม่ใช่ยาเสพติด
คาดว่าหลังจากนี้จะนำไปสู่การปลดล็อกกัญชาด้วยไหม
ก็คงยังครับ เพราะว่าเรื่องกัญชาเป็นเรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ยู เอ็น นะครับ ยู เอ็น กระท่อมเนี่ย ยู เอ็น เขาไม่ได้มีปัญหานะครับ มันมีปัญหาอยู่ประเทศไทย แล้วมันเป็นปัญหาที่เขียนกฎหมายมาบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก เป็นเวลา เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ ในขณะนั้นก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วรัฐบาลต้องการเงินภาษี เงินค่าธรรมเนียมในการค้าขายฝิ่นให้เยอะ เพราะว่าฝิ่นเปิดเปิดค้าขายได้เก็บเก็บภาษี แต่กระท่อมมันเก็บไม่ได้นะครับ ก็เลยประกาศเป็นกฎหมายใช้บังคับก็เลยปิดล็อกมา เจ็ดสิบแปด ปี ผู้แทนราษฎรหลายช่วงพยายามจะปลดล็อกตรงนี้ แต่ก็ไม่สำเร็จ ผมก็ไปเก็บเอาข้อมูลต่างๆของผู้แทนราษฎรที่ทำค้างคาไว้แล้วก็มาต่อเติมนะครับ เรื่องของการประสานงานทุกภาคส่วนทุกฝ่ายก็ทำให้เดินได้ครับ
ส่วนนำการนำพืชกระท่อมไปตำสี่คูณร้อยยังผิดกฎหมาย
ผิดครับ เพราะว่ามีสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทปนอยู่นะครับ แปลง่ายๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เอามาผสมกับกระท่อมแล้วเป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทก็ผิดกฎหมาย แต่ว่าถ้าไม่ใช่เป็นสารที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทก็ไม่ผิดกฎหมายนะครับ ง่ายๆครับ ง่ายๆ ตรงไปตรงมานะครับ ถ้าแปลตรงๆแล้วสร้างความรู้สึกตรงๆและจินตนาการเอาก็ไม่ผิดครับ